สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก
ซักง่ายซักง่ายใช้บ่อย หน้ากากผ้าใช้ซ้ำได้ ซักง่ายซักง่ายใช้บ่อย ฉลาดซื้อประหยัดใช้ เขาว่าใช้สอยอย่างประหยัด ยุคนี้ต้องจัดแบบมีสไตล์ มาเพื่อนมาพี่มาลองนี่หน้ากากผ้าใส่แล้วคูลไม่กังวลใจ คนไทยร่วมใจต้องรอดลายกวนลายเท่หรือลายไทยเอจากฝีมือชุมชน ใส่แบบไหนก็น่าคมจัดไป จัดไป ฉลาดซื้อประหยัดใช้ แนวเศรษฐกิจพอเพียงช่วยลดขยะประหยัดค่าใช้จ่ายพาณิชย์พูดเลยว่าขอเชียร์ซักง่ายซักง่ายใช้บ่อย หน้ากากผ้าใช้ซ้ำได้ ซักง่ายซักง่ายใช้บ่อย ฉลาดซื้อประหยัดใช้ ซักง่ายซักง่ายใช้บ่อย หน้ากากผ้าใช้ซ้ำได้ ซักง่ายซักง่ายใช้บ่อย ฉลาดซื้อประหยัดใช้ ประหยัดใช้
หลายคนมีคำถามนะคะว่าอยากทำการเกษตรแต่ว่าจะทำอย่างไรนะคะ ให้ทำได้แบบมีผลกำไรที่ดี มีความมั่นคงอย่างยั่งยืนแล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่าทำสืบเนื่องต่อไปยันลูกยันหลานเลย ข้อสำคัญคือเรื่องของการบริหารจัดการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิตที่เหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการของตลาด เพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตเพิ่มผลผลิตและให้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพ คุ้มค่าต่อการลงทุนมากที่สุด วันนี้รายการของเราจัดให้แบบเต็มๆเลยติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
โรคใบด่างมันสำปะหลัง มหันตภัยร้ายที่ชาวไร่มันต้องเฝ้าระวัง
โหโรคนี้มันร้ายมากจริงๆครับ
ทำลายทั้งแปลงเลย
ต้นมันไม่มีหัว
เงินที่ลงไปหมดตัวเลย โดนมันกินหมดเลย
โรคใบด่างมันสำปะหลัง เป็นโรคร้ายแรงในมันสำปะหลัง และอาจสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจได้ แต่หากเกษตรกรหันมาใส่ใจ รู้เท่าทัน ป้องกัน เฝ้าระวัง ก็จะทำให้มันสำปะหลัง ปลอดโรคใบด่างมันสำปะหลังได้อย่างแน่นอน โรคใบด่างมันสำปะหลังเกิดขึ้นได้อย่างไร โรคใบด่างมันสำปะหลังเกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง เมื่อเป็นโรคแล้วไม่มีทางรักษาหายได้ ต้องทำลายทิ้งอย่างเดียว การแพร่กระจายของโรคใบด่างมันสำปะหลัง มีสาเหตุหลักมาจากการนำท่อนพันธุ์ที่มีเชื้อไวรัสปนเปื้อนมาปลูก และมีแมลงหวี่ขาวยาสูบเป็นพาหะนำเชื้อไวรัสจากต้นเป็นโรคไปสู่ต้นปกติ ทำให้โรคใบด่างมันสำปะหลังแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว สร้างความเสียหายให้แก่เกษตรกร 3 ปฏิบัติกำจัดโรคใบด่างมันสำปะหลัง กรมส่งเสริมการเกษตรมีมาตรการดูแลป้องกันด้วยแนวทาง 3 ปฏิบัติกำจัดโรคใบด่างมันสำปะหลังดังนี้ 1. สำรวจแปลงอยู่เสมอ เกษตรกรเจ้าของแปลงต้องสำรวจต้นมันสำปะหลังทุกต้นในแปลงเพื่อค้นหาต้นที่เป็นโรค กรณีแปลงมันสำปะหลังอายุน้อย ต้นไม่สูงมากให้สำรวจทุกต้น โดยเดิน1แถว เว้น5แถวแบบตัวยู กรณีแปลงมันสำปะหลังอายุมาก ต้นสูงให้สำรวจทุกต้น โดยเดิน1แถว เว้น3แถวแบบตัวยู 2. กำจัดต้นเป็นโรคและแมลงหวี่ขาวยาสูบ หากเกษตรกรสำรวจพบต้นมันสำปะหลังเป็นโรค ให้รีบทำลายสถานเดียว ไม่สามารถรักษาให้หายได้ กรณีที่พบต้นมันสำปะหลังเป็นโรคในจำนวนน้อย ใช้วิธีการถอนต้นที่เป็นโรคทิ้ง ใส่ถุงดำมิดชิด และนำไปตากแดดไม่น้อยกว่า 7 วัน หรือจนกว่าต้นมันสำปะหลังจะตายสนิท กรณีพบการระบาดของโรคในวงกว้าง ต้องทำลายทั้งแปลง แล้วนำไปฝังในหลุมลึกไม่น้อยกว่า 2-3 เมตร พร้อมพ่นต้นมันสำปะหลังด้วยสารกำจัดวัชพืช แล้วกลบด้วยดินหนาไม่น้อยกว่า 0.5 เมตร ส่วนต้นที่ลงหัวแล้วเกษตรกรสามารถตัดหัวไปขายได้ แต่ต้องตัดเฉพาะส่วนของหัวมันเท่านั้น ต้องไม่มีส่วนเง่าติดไปด้วย แล้วทำลายส่วนต้นให้ตายสนิท เพื่อป้องกันการลุกลามสู่วงกว้างต่อไป สำหรับแมลงหวี่ขาวยาสูบซึ่งเป็นพาหะนำเชื้อไวรัสจากต้นมันสำปะหลังที่เป็นโรคมาแพร่กระจายไปยังต้นอื่นๆ เกษตรกรต้องกำจัดด้วยการพ่นสารเคมีตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตร 3. คัดเลือกท่อนพันธุ์สะอาด เกษตรกรต้องใช้ท่อนพันธุ์จากแหล่งที่ไม่เป็นโรค ควรงดซื้อท่อนพันธุ์ทางออนไลน์ หรือจากการขนส่งของหน่วยงานบริษัทต่างๆ ที่ให้บริการ ซึ่งมักมีการโฆษณาแหล่งขายพันธุ์ เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้ท่อนพันธุ์จากแหล่งที่พบการระบาดของโรค มีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคใบด่างมันสำปะหลัง
ทิ้งให้หมดเลย
แล้วถ้าพี่ทำแล้วปรากฏว่าพบเป็นว่าเป็นใบด่างเนี่ย พี่จะทำยังไงกับมันคะ
จะไม่เอาไปปลูกเลยครับ
ร่วมมือกันกำจัดโรคใบด่างมันสำปะหลังได้แน่นอน การป้องกันและกำจัดโรคใบด่างมันสำปะหลังทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกัน เกษตรกรต้องเน้น3ปฏิบัติกำจัดโรคใบด่างมันสำปะหลัง ผู้จำหน่ายท่อนพันธุ์มันสำปะหลังต้องมีจิตสำนึกไม่นำท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคไปจำหน่าย หากมีการกระจายโรคไปสู่แหล่งอื่นด้วยท่อนพันธุ์ก็จะทำลายเศรษฐกิจมันสำปะหลังทั้งระบบ หน่วยงานรัฐ เอกชน และเกษตรกรร่วมรณรงค์ป้องกัน และกำจัดโรคใบด่างมันสำปะหลังในทุกพื้นที่
เพราะเกษตรกรบางคนอาจจะเข้าใจว่า โรคมันเกิดที่ยอด ถ้าเด็ดยอดนั้น กิ่งใหม่ก็น่าจะมีโอกาสไม่เป็นโรค แต่จริงๆไม่ใช่ต้นที่มีอาการเป็นโรคแสดงว่าเชื้อไวรัสนี่ไปทั่วทั้งต้นแล้วนะครับ ไม่ว่าตาไหนแตกมาก็จะมีอาการผิดปกติ ส่วน คนที่รู้แต่ยังขายท่อนพันธุ์ส่วนนั้นก็ต้องมีการให้แง่คิดในเรื่องของจิตสำนึกความรับผิดชอบต่อสังคมต่ออาชีพการปลูกมันสำปะหลังครับ
เราต้องร่วมมือกันปกป้องมันสำปะหลังพืชเศรษฐกิจสำคัญของไทยให้ปลอดโรคใบด่างมันสำปะหลังเพื่อสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรและประเทศต่อไป
ต้องบอกเลยนะคะว่าทำการเกษตรในยุคปัจจุบันแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ข้อมูลองค์ความรู้นวัตกรรมต่างๆนะหรือว่าเทคนิคต่างๆ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากฉะนั้นคุณผู้ชมแค่ติดตามชมรายการเราจะขนมาให้เยอะเลย
ใช่แล้ว ค่ะและแหล่งความรู้ที่คุณผู้ชมสามารถมารับได้แบบเต็มๆทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เลยก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตร6โมงเช้าเวลาดีที่เราเจอกันนะคะพบกันแบบนี้นะคะเป็นรายการที่นำเสนอในทุกเรื่องเลยแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะปุ๊กกับม้วยนะคะพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นาข้าวหรือต้นข้าวมีความต้องการปุ๋ยในระดับไหน ต้องการเมื่อไหร่ เราก็จึงใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการ ที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนา ได้ใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ตามที่ข้าวต้องการ อันนี้ก็จะปรับลดต้นทุนได้อีก แล้วก็เพิ่มผลผลิตได้ด้วย อันที่3ก็คือเทคโนโลยีในเรื่องของ การใช้น้ำ ที่เรียกว่าเปียกสลับแห้ง เปียกสลับแห้งเนี่ย พวกเราก็ คุ้นเคยกับเรื่องของการทำนาที่ใช้น้ำขังมาโดยตลอดฤดูกาลเนี่ยครับ3 เดือน 4 เดือนเนี่ยกว่าจะเอาน้ำออกได้นนน่ะใกล้ๆเก็บเกี่ยว แต่วันนี้อาจจะไม่ต้องใช้อย่างนั้นแล้ว อาจจะเวลาที่ต้นข้าวเนี่ยยังไม่ต้องการใช้น้ำมาก เราก็ลดระดับน้ำลงไปแค่เปียกชื้นก็พอ นะครับ เราก็จะมีเทคโนโลยีไปวัดความชื้นในดิน เพื่อจะได้รู้ว่าข้าวมีความต้องการน้ำหรือยัง อันนี้ สิ่งที่เราประสบปัญหาของประเทศไทยก็คือ ระบบชลประทาน นะครับ น้ำต้นทุนในเขื่อนก็ดี น้ำที่อยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติก็ดี ที่ว่าไม่เพียงพอเนี่ย ต่อไปมันก็จะเพียงพอสำหรับการทำนาได้ตลอด ทุกฤดูกาล นะครับ เนื่องจากว่าลดการปริมาณการใช้น้ำลงได้อย่างน้อยครึ่งหนึ่ง นะครับ สุดท้ายเลยก็คือ พี่น้องเกษตรกรเนี่ยชาวนาเนี่ย ต้องรับผิดชอบไม่ใช่แค่การปลูกแค่นั้น การเก็บเกี่ยวแค่นั้น หลังการเก็บเกี่ยวก็ต้องรับผิดชอบพื้นที่ของตัวเอง วันนี้ ข้อมูลข่าวสารเช่นโลกร้อน เรื่องของค่า PM 2.5 ที่มันเพิ่มมากขึ้นไปทำลายสิ่งแวดล้อมไปทำลายสุขภาพของคน นะครับ เราก็ต้องปรับลดตรงนี้ ถามว่าทำยังไงครับ ก็คือหลังจากที่มีการเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย วัสดุเหลือใช้ในนาต้องจัดการให้เหมาะสม